สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ ชื่อ Sept Sept หนึ่งสี่สาม ครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ แปด กรกฎาคม หกแปด บัดนี้วันที่ แปด กรกฎาคม หกแปด เป็นวันที่ หกสิบเก้า ข้าพเจ้าชื่อนายรัตนชัยคงฤทธิ์ขอถวายเสียงสาธยาย พระสูตรพระปริตตระและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปาลินิพุโตคุเนหิทะรามาโนธานิปาละมีหิทะทิสติยาวะชีวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสะระนังคะโตปูเชมิ ละตะนันตะยังธัมมังจะลามิโสทินา สาม บทสวดชมนุมเทวดา สมันตาจากกาวาเลสุอันตราคันฉันตุเทวตา สัทธัมมนุ สัทธัมมังมุนิราชันสะสุนันตุสักขะโมกขะทัง สักเคกาเมจารูเปขิลิสิขะระตะเท <coughs> จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะลุวะนาขะหะเนเคหะวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยะขะ คันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวะนากาโลอายัมภะพันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอันนังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวันเทนะสุทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอันนังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวันเทนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอันนังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวันเทนะโสทิเมโหนตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตตนะภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตตนะภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติระตะนัง ระตะนัตตยะวะหังสัมมาสโมสริ ตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิ ตะเทวะยะถาติทันเถ เอกังวินาตถิตะเลสมะสัมภะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุกทสัทถังวินยูหิปัตถิตะเชนะเนหิวิชัยนะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัตตุปะสัพพะนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณากายตายนาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุธัมปิ สะมุปปัฏฐะตัง มะนะสิ พุทธะปะสาทะทานัง บุญนัตถิกานะมะสะมุตตะมะบุญนะภูมัง ทุกขาปะมุตตะนะมุขะสะระณังคะตานัง ปูชาละเหสุปะระมัง อธิปูชะเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสะยัตถังสัมมากิเลสมะ สะโสทะนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัตถกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจิจาปิสะระนังคะมะนียะเมวะตัสสะมาหิตังติสะระตะนังสะระนังคะตัมหะ รัตตตินทิวังคะนะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาสิจริยาสทาระตาจะบุญเนนะตัสสะสุกะเตนะสุขีภะเมวุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิโหนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิโยยะโตสุโภชะนังตัสโสปะนิสสยะจะยายะอะยัมปิโหนตุวัตถุตะเยปะริจิตโตสุปาสุสุปสาทกาโล นะมะกาละสิทธิคาฉาโยจักขุมาโมหะมะลาปะทัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเสสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวะลันตังสิละสานามามิโลกัสสะนานัตถวินายกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมะธัมมะทะรัสสะทาลีสาตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธัมมังวะลันตังสิละสานามามิโมหัปปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเทตาสันโตสะยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกะโรติ สังฆังวรันตังศิระสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัส สวาขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวิสุตตยิสสะปิ นะโมกาลัมปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหนตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิวิทิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภัคควาสักเกสุ วิหารติกาปิวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภัคขวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะอะทะโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอะยังโขภัคขวาสักเกสุวิหารติกาปิวัตถุสมิงมหาวะเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทะสะหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภัคขวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูมะมะยัมปิเยนะภัคขวาเตนุปะกะสังเมยามะอุปสังกะมิตตาวาภัคขวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอะทะโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภะลา ปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาสาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอะทะโขตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปะวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังธัมมะสมายังทักขิตาเยวะอปะราชิตะสังคันติอะตะโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตตะละภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุทาละทีวะเนตานิขะเหตวาอินทลิยานิลักขันติปัตถิตาติอาตาโขอาปะลาเทวตาภาควะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทาคีลังโอหัจจะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทาโขอาปะลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคาตา เสนะเตขะมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอาทโขภควา ภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทาสาสุโลกาถาสุถุเทวตาสันนิปติตาโหนติตะคาคาตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอาติมันตทานังอาลาหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปาละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิมายาหังเอตาลาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอาตาอนาคตมัทธานังอาระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตานังเอตาปะละมา มาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมายาหังเอตะ ละหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนะสิกะโลสะปาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสสโสสุงภควาเอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิอัฏฐภุมมากาตาสีตาเยสีตาขีริคัมภาลังปะหัตติตาสมาหิตาปุสูหิวะปุสูหีหาวะรัสสีนาโมโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสาเตนะตวาวะเนกาปิละวัฏฐเวตะโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสะเนละเตเทวกายาอาภินกันตา เตวิชานาถภิกโว เตจะอาตัมปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปะตุละหุยานังอะมะนุสสานัทัสสะทัสสะนังอเปเกสะตะมัทธะขุงสหัสสังอาทะสัตตะริงสะตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสสานะมัทธสุงอเปเกนัตตะมัทธขุงทิสาสัพพาภุหาอาขุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะขิตวะวะวักขิตตนาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสะเนละเตเทวกายาอภินกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตตายิสามิขีลาหิอนุภุพโสตัสสะสหัสสาวายขาภุมมากาปิลาทัต ละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโน โมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวาตายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโน โมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาขีลาติสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อิเจเตโสสะระสะสหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทมานาอาธิกามุมภิกขุนังสามิติงวนังเส เวสามิตาปัญจสาตายะขานานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทมานาอาธิกามุมภิกขุนังสามิติงวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุรัสสนิเวสานังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปุริ รุปาสาติกุมพิโลราชาคาหิโกโสปาคาสามิติงวนังปุริมันตทิสังราชาทาตะรัตโถปะสาสาติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนานามหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนางสามิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิลูโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนานามหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนานามหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตตรันตทิสังราชากุเวโลตัปปสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนานามหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโน โมทมะ ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนานามหาภาลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสีโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขปุเวโลอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอัตถุงอัตถังสุวะเนกาปิละวัฏเวเสเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะ นิกาสาธามายากุเกนถุเวนเกนถุวิภูโตวิภูจะวิทูโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโลราชาสโนสะโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมผาลูสุริยวัชชาสาเอเตจันเนจะราโชคันทัพพาราสหราภูทิโมทามานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัตตัญชสา กัมภรัสสตะลาอาคูปายาคาสหายาภิติยามุนาถตะรัฏฐาจะอาคูนาคาจะยะสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาขะสะมิติงวนังเยนาคะราเชสหาสาหะลันติทิพาทิ ชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวะนะมัตนะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอะพยันตทานาคราชานามาสิสุปันนาโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสะละนะมะ กังสุพุทธัง สิตาวะชิระหันเทนะสะมุทัง อสุราสิตา ถาตะโลวาสะวัสเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโน กาลกันธามหาพิสมาอสุราทานะเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจิสาหะสะตันจะภะริปุตตานังสัพเพเวโลนะมากะ เวโรจะนามากาสันนันหิตาวาภะลิงเสนังลาหุพันธมุปาขามุงสะมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสามิติงวนัง อาโปอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตถาขามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเททะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวนทูจาเทวาสหาลีจะอะสมาจะถุเวยะมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวาสะโวเสโถสักโคปาขะปุรินทโททะเสทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาละมัคขิสิขาลิวะอริธกาจะโรชาจะอุมมาปุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชากาสุเลยยะรุจิลาอาคู อาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอาธิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานามาหาสมานามานุสามานุสุตตมาทิทาปะทุสีกาอาคูอาคูมะโนปะทุสีกาอาทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตวาสีโนปาลคามาหาปาลคาอาคูเทวายาสัสสิโนทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอธิกามุง ภิกขุนังสามิติงวนัง สุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวขนาสาสาหะโอทาไตโอทาตะไคยะหาปาโมขขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตาหาละขชามิสกาจะยะสัสสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอาธิกามุมภิกขุนังสามิเต็งวนัง เขมิจะเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน สัพพิตกาลามะเสฏฐโชตินามาจะอาสาวานิมมานะละติโนอาคูอาทาคูละปะละนิมิตาทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอธิกามุมภิกขุนังสามิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสถิสาสหะปะวุฒชาติมัคคีรังโอคะตินนะมะนาสวังทะเคโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปะละมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาขาสามิติงวนังสหัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมะภาภิติถาติอุปปันโนทุติมันโตภิสมากายโยยัสสสิโสทะเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัต นะโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจะสัพเพอภินกันเตสินเทเทเวสะพัมมะเก มาละเสนาอภินกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโวสะมันตาปะริวาเลทะ มาโวปุญจิทะโกจินังอิติตัทธะมหาเสโนกันนะหะเสนังอะเปสายิปานินาตะละมาหันจะสะลังกัตตะวานะเพละวังยะถาปาวุสะโกเมโคทะนะยันโตสะวิสุโกตถาโสปะจุทาวัตติสังกุโถอะสะยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตานานาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสะเนละเตมาละเสนาอภินกันตาเตวิชานาถาภโว เตจะอาตัมปะมะกาลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชายุงสัพเพวิชิตะสังขามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ จบบทที่สิบครับ ขอพักครับ